นี่แหละครับพี่ๆ หนุ่มเขมรไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง เอาธนบัตรไทยแบงค์ยี่สิบไปเหยียบนะครับ ใช้เท้าเหยียบขยี้ โอ้โห พฤติกรรมคนเขมรเกินเยียวยาแล้วครับพี่ๆ ประเทศนี้ทั้งประเทศนะครับ คือก่อนอื่นบาวกีต้าขอถามหน่อยทำไปเพื่อนะครับ มันไม่ได้ทำให้ชีวิตคนเขมรเจริญหรือว่ารุ่งเรืองหรือว่าสูงขึ้นเลยกับพฤติกรรมที่ทำแบบนี้นะครับ ทั้งที่ตัวเองนี่ใช้เงินบาทไทยอยู่ทุกวันนะครับ แต่กลับเนรคุณลืมกำพืชนะครับ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง เขมรรู้ไหมว่าอยู่ในรูปนั้นคือใคร ศักดิ์สิทธิ์มากนะเขมร บอกเลยว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะครับนะ บ่าวกีตาร์ได้ไปเห็นคลิปหนุ่มเขมรคนนี้อยู่ในโรงงานนะครับ เย็บผ้าแห่งหนึ่งในเขมรนะครับ ทำคอนเทนต์นะ ทำคอนเทนต์พฤติกรรมแย่มากพี่ๆ เนาะ แต่บ่าวกีตาร์ก็ได้ไปตามชีวิตของหนุ่มเขมรคนนี้มาให้พี่ๆได้ดูกันว่า หลังจากที่เขาได้กระทำกับธนบัตรไทยเงินบาทไทยแบบนี้แล้ว เอาไปเหยียบ เอาไปย่ำยีแบบนี้นะครับ รู้ไหมพี่ๆ สิ่งที่เขาได้รับคือกรรมตามสนองครับ บ่าวกีตาร์ไม่ปล่อยให้ลอยนวลแน่นอนครับรายนี้นะ เอามาประจานหรือว่าเอามาให้ทุกคนทั่วโลกได้ดูว่าพฤติกรรมของคนเขมรที่เขาบอกว่าต้องการสันติภาพนะครับ ไหนครับบอกว่าต้องการสันติภาพ แต่สิ่งที่คุณทำนี่แหละครับเขาเรียกว่าคนต้องการสันติภาพ เขาเรียกว่าสร้างความเกลียดชังปลุกระดมให้ลูกหลานเกลียดชังประเทศไทยนะครับนะเขาเรียกว่าคนไม่มีการศึกษาไม่มีการสั่งสอนจากพ่อแม่จากครูอาจารย์นะครับ กินข้าวเสียข้าวสุกเฉยๆนะพวกนี้นะครับ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเนาะ คืออยู่ในรูปนั้นนะ ทั้งชีวิตคนเขมรก็ไม่เคยมีหรอกนะครับ คนที่อยู่ในรูปในในแบงก์น่ะ เพราะว่าที่เขมรน่ะ เจ้าของเขมรน่ะ ฮุนเซนยังลูบหัวเฉยเลย ยังก้มกราบ เท้าฮุนเซนเลยนะครับ ถึงว่าละคนเขมรเขาไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงนะครับ ก็เพราะว่าผู้นำเขาสอนนะ ขนาดเจ้าเขมรนี่ยังโดนลูบหัว ลงกราบเท้าครับนายฮุนเซนนะครับ นี่แหละประชาชนถึงทำตามนะ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงนะครับ บ่าวกีตาร์บอกเลยว่าหนุ่มเขมรคนนี้ไม่รอดครับพี่ๆ สุดท้ายกรรมก็ต้องตามสนองนะครับ ตอนนี้ป่วยครับพี่ๆ ป่วย ป่วยหนักครับ นอนที่โรงพยาบาลให้เมียป้อนข้าวป้อนน้ำนะครับ ตอนนี้บ่าวกีตาร์บอกเลยว่าไม่รอดครับนะ ต้องได้กินข้าวผ่านธูปแน่นอนครับพี่ๆ เนาะ นี่แหละบ่าวกีตาร์บอกเลยว่าอย่าไปหาทำนะครับนะ มีลูกบอกลูกนะครับ มีหลานสอนหลานนะ มีญาติพี่น้องก็ต้องบอกสอนกันนะครับ ไม่มีประเทศไหนเขาทำกับประเทศไทยได้ขนาดนี้ มีแต่ประเทศนี้ประเทศเดียวนะครับ ขนาดแม้แต่จะคิดเรายังไม่กล้าลบหลู่เลยนะครับ ไม่กล้าลบหลู่กับเงินนะครับ สิ่งที่เลี้ยงชีวิตเลี้ยงครอบครัว สร้างบ้านสร้างเรือนนะครับ พร้อมทั้งที่เราเนี่ยเงินเนี่ยเราสามารถเอาไปบูชาได้เลยนะครับนะ แต่คนเขมรเนี่ยไม่รู้นะครับ เขาไม่รู้จักบาปบุญคุณอะไรนะครับนะ เขารู้แต่ว่าเขาทำเพื่อนะครับ อยากให้คนไทยโกรธแค้น อยากให้สยาม อยากให้ประเทศเสื่อมนะครับนะ คนไทยเนี่ยแค้น คือผิดแล้ว คนไทยเขาไม่ไม่ได้แค้นหรอก เขาเขามองว่าเขาน่าสงสารมากกว่า สงสารคนเขมรนะครับ ที่ทำพฤติกรรมแบบนี้เนาะ เพราะว่าอะไร มันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยหากินไม่ขึ้น ไม่เจริญนะครับ เจ็บไข้ได้ป่วยเนาะ เพราะว่าลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในธนบัตรของไทยนะ บ่าวกีตาร์จะให้มาดูหนุ่มเขมรคนนี้นะครับ จะได้กินข้าวผ่านธูปแล้วพี่ๆ เนาะ กับพฤติกรรมกับสิ่งที่เขาทำ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมตามสนองตัวเองนะครับ มารับชมคลิปของหนุ่มเขมรคนนี้นะครับ พี่ๆ บ่าวกีตาร์อาจจะปิดเสียงไว้นะครับ เพราะว่ากลัวติดลิขสิทธิ์เนื้อเพลงนะครับ พี่ๆ นะ นี่แหละครับพี่ๆ เป็นยังไงบ้างครับกับพฤติกรรมกับสิ่งที่เขาได้รับ บ่าวกีตาร์ตามมาให้พี่ๆ ได้ดูกันแล้วครับว่า ตอนที่เขาเนี่ย ย่ำยีธนบัตรไทยโดยที่ไม่รู้นะครับว่าอยู่ในรูปนั้นเป็นใครนะ อยู่ในรูปนั้นศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ไม่มีใครกล้าที่จะไปลบหลู่ได้ขนาดนี้นะครับ หลายๆ คนหลายๆรายที่บ่าวกีตาร์เอามาให้พี่ๆ ได้ดูกันก็ สมควรแล้วครับ ที่เขาต้องได้รับกับสิ่งที่เขาก่อเนาะ นี่แหละ คนเขมรเขาอาจจะไม่รู้ว่าบาปบุญคุณอะไร เพราะว่าเขาชอบเนรคุณอยู่แล้วประเทศนี้นะครับ เขาไม่ยอมใครอยู่แล้วนะ ถ้าทวงบุญคุณนี่ เขาจะบอกว่า คนเขมรไม่เคยไปทำอะไรให้ อย่ามาทวงบุญคุณนะครับอ่านะ เหมือนกับไอ้บอยมันบอก คือบ่าวกีตาร์บอกเลยนะ การกระทำแบบนี้ มันไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราเจริญ ไม่ได้ทำให้เราหาอยู่หากินขึ้น แล้วมันจะทำให้ชีวิตของเราล่มจมพังพินาศทำให้คนในครอบครัวมีอันเป็นไป นะครับ แม้กระทั่งตัวของเราเอง นะครับ อย่าไปลบหลู่เด็ดขาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินประเทศไหนธงชาติประเทศไหน เนาะ บ่าวกีตาร์พยายามจะ สอนเนาะน้องๆหนุ่มๆนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปของบ่าวกีตาร์อยู่นะครับ อย่าไปหาทำตามเหมือนประเทศนี้นะครับ ประเทศที่ไม่มีการศึกษาไม่มีการสั่งสอน จากผู้นำจากผู้ใหญ่จากครูอาจารย์นะครับ มัน ก็เลยเกิดมาก็เลยติดนิสัย นะครับ จากผู้นำนะครับ ผู้นำเป็นยังไง ประชาชนก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ไร้การศึกษาเนาะนี่แหละครับ สุดท้ายก็ต้องไปกินข้าว นอนกินข้าวที่โรงพยาบาล ต่อไปอาจจะได้กินข้าว ผ่านธูปก็ได้พี่ๆเนาะ บ่าวกีตาร์จะอัปเดตให้พี่ๆได้ดูกันชีวิตประจำวันของหนุ่มเขมรคนนี้นะครับว่า จะไปถึงไหนนะพี่ๆ ตอนนี้ก็ได้รับกรรมกับสิ่งที่เขาทำแล้วเนาะนี่แหละเขาบอกว่าอย่าลบหลู่ นะครับ พระองค์ท่านเด็ดขาดนะ